เขือคืนค่ะ บักเขือคืน อันนี้
ตะไคร้
ตะไคร้ ตะไคร้ บักเขือคืน กระเทียม
พริกสดหั่น
พริกสด
แล้วก็ลูก
ค่ะ ด้วย แล้วก็บักขี้หนูสวน ใส่มันลงไปเลยค่ะ นวลลงไปเลย
หลาย
คำใหญ่ๆ เลย
ติดไปนะ เขาบอกว่า
กินอยู่คนท้องก็ห่วง มาจ้าพี่น้อง วันนี้เรามีอะไรนะ ปลาจ่อม กุ้งจ่อม อันนี้กุ้งจ่อม ปลาจ่อม แล้วก็มีแบบผสมด้วยนะจ๊ะ ซื้อสองแถมหนึ่ง เลือกเอาแบบไหนก็ได้จ้า จะเอาแบบผสมทั้งสาม หรือว่าจะเอาแบบผสมหนึ่ง กุ้งหนึ่ง ปลาหนึ่ง อย่างเงี้ยพี่น้อง แล้วแต่สิเฮ็ดเด้อค่ะ แล้วแต่สิเลือก
แกะ
แต่ว่าสองแถมหนึ่ง พี่น้อง เขาจะเอากินแบบใด
กินแบบรวม
กินแบบผสมเนาะ วันนี้จะแกะแบบผสมนะจ๊ะ
มันได้หลาย
แบบผสมจะมีแบบนี้ก็คือ มีกุ้งมีปลาผสมกัน มา เฮ้
ลองเบิ่งเด้อ
เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาต
ง่ายๆ เลย
ขออนุญาตนะคะพี่น้อง
สอนเครื่องมา ค่อยถือเครื่องไว้
มา เดี๋ยว แบบนี้เลยค่ะ เทลงไปเลย โอ้ย
น้อยขอให้กับปลาส้มปลาน้อย
ปลาคือหอมแท้บัดเนี่ย เขาเบิดติ๊บแท้ละบัดนี้ มื้อนี้
ไป อยากซีมละ เอาเครื่องลง
เครื่อง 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 นี่เด้อพี่น้อง ซื้อมาแล้วเราก็มาทำแบบนี้นะจ๊ะเนี่ย
บักเขือคืน
บักเขือคืนค่ะ บักเขือคืน อันนี้
ตะไคร้
ตะไคร้ ตะไคร้ บักเขือคืน กระเทียม
พริกสดหั่น
พริกสด
แล้วก็ลูก
ค่ะ ด้วย แล้วก็บักขี้หนูสวน ใส่มันลงไปเลยค่ะ นวลลงไปเลย
หลาย
ถามว่าเห็นบ่บัดนี้ส้มปลาน้อย
เห็น แซ่บคือเก่า เอาเข้ามานี่
เบิ่ง มึงจกเข่า จกเข่า จกเข่าพี่น้อง แซ่บเว้ย โอ้ย หอมห่วยห่วยอยู่
หอมอีหลีเนาะ
ขึ้นดังเนาะ หอมขึ้นดังไหม
พอละ
เอาเลยว่ะ มา
มา คุยดูค่ะ ส้มปลาน้อยแบบรวม
พูดน่ะ
มีปลา โอ้ ปลาแก้ว ปลาแก้ว พวกกุ้งเนาะ
แม่นกุ้ง เบิ่ง ใส่คำเลยจังสิเลยนะ
ส้มดีละ
กำพอดีเนาะ
แซ่บแฮง
คำใหญ่ๆ เลย
พอต้องต้มพอดี เพิ่นเก็บในหูมัน อุณหภูมิมันได้เนาะ มันผสมหลาย
คือแซ่บแท้ว่าเฉิม
เนาะ แซ่บ เขามาติดเลยนะ เขามา
กินอยู่คนท้องก็ห่วง
<laughs> จะบ่อ้วนดอกกินโลดพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ แบบรวมไม่ได้กินทั้งกุ้งทั้งปลา
แม่น
คันผู้ใดมักแต่กุ้งก็สั่งแต่กุ้งเนาะ
ใช่
ใครมักแต่ปลาก็สั่งแบบปลาเด้อค่ะ
ตอนนี้มีโปร 2 แถม 1 นะจ๊ะพี่น้อง กดเลยจ้า
กดเลยเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าแซ่บอยู่เนี่ย มันสมแล้ว เฮาซื้อมาเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
แม่น
เฮ็ดดีนี่
เอาอีกสองคำไว้
ข้าวข่อยเมิด
เอาว่ะ หาก็บ่บอก ขอบอกก็บ่บอกว่าฝู
เต็มปูรูแน่นอนมื้อนี่ค่ะ แซ่บคัก ถ้วยพี่ เลิกๆ โลดพี่น้อง เพราะว่ามันพอดี สะอาดอีกพุ้นน่ะ บักพริกกัน
มันแซ่บแท้ผู้ชมเอ้ย
เอาไปเถอะ บ่ได้ปรุงหยังเพิ่ม ใส่แต่เครื่อง รสชาติพอดีแล้ว ผู้ใดหาส้มปลาน้อยเนาะ
แม่น กดแล้วบ่ ลองกดมึงเด้อ
ก็จะกดตัวของเจ้า
กดเลย
เขาต้องไปหากดละ กดบ่ครับเป็น กดง่ายๆ เนาะ
ง่ายๆ กดง่ายมาก
กดน้ำเจ้าเลย
กดใต้คลิปนี่
กดใต้คลิปนี่แหละพี่น้อง
อย่างแซ่บพี่น้องเอ้ย มาแซ่บแท้
ผักกระถินมันอ่อนๆ น่ะ
แม่น
ผักอีควายเนาะ
ผักอีควาย
บ้านหนูเอิ้นจังซี่ไปเนี่ยมันหลง ผักแผงป่วยนะค่ะ ผักปอด หลายพื้นที่มันก็เอิ้นบ่คือกัน
ที่น้ำตาลบ่
จ้า บ้านมีมันกำลังอ่อนๆ อยู่ว่าสิลงเก็บอยู่เหมือน
ผักพี่พวย แม่นบ่
ผักแผงป่วย
เก็บเป็นปรุงนี่นะ
ผักพี่พวย พี่น้องว่าสิกินเล่นๆ มันบ่เล่นแล้ว
เนี่ย เจ้ากับผักกับเสาเนี่ยมันเอง
เสาปะ เสาพี่น้อง แซ่บหลาย
แซ่บก็ได้ก็ได้
กดแล้วค่ะ กด กด กด
กินจนอิ่มมาเป็น
แซ่บแฮง กดค่ะ กด กด